สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเต้มงคลกิตติ์ประกาศเป็นองครักษ์พิทักษ์บังแจ็คปกป้องพร้อมพากลับไทยวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้สื่อข่าวรายงานว่าสสเต้มงคลกิตติ์พร้อมพาบังแจ็คกลับประเทศไทยและพร้อมทำหน้าที่เป็นองครักษ์พิทักษ์บังแจ็คจนถึงการสืบพยานเสร็จสิ้นไม่หวั่นถูกดำเนินคดีในไทยลั่นเต้เคลียร์ได้พร้อมเผยคนบนเรือติดสินบน สิบห้า ล้านแต่มันน้อยไประบุมี ห้าพัน ล้านค่อยมาคุยกันโดยสสเต้มงคลกิตติ์ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อถึงสาเหตุที่ต้องโพสต์เตือนหลายคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์บังแจ็คตนอยากเตือนว่าก่อนจะว่าคนอื่นเป็นมิจฉาชีพมองตัวเองหรือยังเพราะต้องถือว่าบังแจ็คเป็นคนกล้ากู้ข้อมูลโทรศัพท์มือถือแต่ตนจำเป็นต้องออกมาพูดเพราะตนต้องปกป้องเพราะถือว่าบังแจ็คเป็นผู้ตรวจสอบวัตถุพยานเนื่องจากก่อนหน้านี้ไม่มีใครกล้ากู้ข้อมูลให้แม่แม่จึงมั่นใจส่งมือถือให้บังแจ็คอีกทั้งจะให้ความคุ้มครองบังแจ็คในฐานะพยานในชั้นศาลหากบังแจ็คเดินทางกลับมาประเทศไทยก็จะดูแลรวมถึงประกันตัวในคดีที่บังแจ็คถูกแจ้งความดำเนินคดีจนกว่าจะพ้นการเป็นพยานในชั้นศาลของคดีแตงโมสำหรับสิ่งที่ตนโพสต์ในวันนี้เป็นลักษณะเหมือนโพสต์เตือนหวังว่าพฤติกรรมของทนายความบางคนที่ออกมาให้ข่าวเกี่ยวกับคดีแตงโมหากยังทำพฤติกรรมดังกล่าวอยู่ก็จะไม่ปล่อยผ่านส่วนสาเหตุที่ลบโพสต์ไปเนื่องจากเป็นเพียงการโพสต์เตือนเท่านั้นและได้ปรึกษากับนายอัจฉริยะเนื่องจากเนื้อหามีการพาดพิงถึงสื่อยืนยันจะไม่มีการฟ้องสื่อเพราะสื่อถือเป็นกลางและเป็นพยานได้นายมงคลกิตติ์ยังกล่าวอีกว่าส่วนตัวได้พูดคุยกับหนุ่มกรรชัยแล้วไม่ได้มีปัญหาใดๆและจะไม่ฟ้องร้องและตนยังมีความสามารถเคลียร์คดีให้หนุ่มกรรชัยได้ด้วยทั้งนี้นายมงคลกิตติ์อ้างว่าก่อนหน้านี้ช่วงที่ตนลงพื้นที่สืบหาพยานหลักฐานในคดีแตงโมมีคนสนิทของหนึ่งในแก๊งเรือสปีดโบ๊ทติดต่อตนมาโดยบอกว่าจะนำเงินมาวางไว้ให้ที่หน้าบ้านจำนวน สิบห้า ล้านบาทตนมองว่าน้อยเกินไปมีไม่ถึง ห้าพัน ล้านบาทไม่ต้องมาคุยกันท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากไทยนิวส์ขอบคุณครับ